ทำแป้งซาลาเปากันนะคะ สองแม่ลูกกำลังเรียนทำซาลาเปา นี่คือแป้งขนมซาลาเปาหรืออีดุย
เชฟป้าพึ่ง
หรือว่า ขนมลูกงา ป้าพึ่งกำลังสอนทำขนมนะคะลูก มาไปดูกันเลยค่ะ วิธีการทำนะ
เทหมดเหรอคะ
ค่ะ เดี๋ยวนะคะ เห็นถ้วยไหมคะ เอาถ้วยขึ้นไปเลยค่ะ เทใส่ถ้วย
ค่ะกี่ถ้วย
ให้พูนเลยนะ 4ถ้วยค่ะ 4ถ้วย เทเลยค่ะ ให้พูน เท ไม่ต้องตัก
โอเคเลยเหรอ
ใช่ เทเลย
เทนะคะนี่หนึ่งถ้วยฟูๆนะคะ
พูนเลยนะคะพูนเลยค่ะ
ค่ะ
4ถ้วยนะ เทไปเลย อันนี้ใช้แป้งข้าวเหนียวนะคะ 4ถ้วยนะคะ
นี่สองถ้วย
โอ้ยใส่เสื้อเหมือนกันเลยค่ะ
ค่ะ
เชฟแม่ลูก
สามถ้วยอ่ะเบบี้คะ
ค่ะ
ถ้วยนี้มาบี้เทนะ สูตรนี้แม่ลูกจะไปคู่กันจากป้าพึ่งถ้วยที่สี่ค่ะ
เสร็จแล้วนะคะ 4ถ้วยนะคะ เทแล้ว น้ำตาล 1ถ้วยไม่ต้องพูนนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้กำลังจะใส่น้ำตาลทราย 1ถ้วยไม่ต้องพูนนะคะ ตอนนี้เชฟแม่ลูกกำลังมาเรียนทำขนมกับป้าพึ่งนะคะ ทุกคน
ค่ะ น้ำตาลหนึ่งถ้วยเรียบร้อยค่ะ
เรียบร้อยแล้วนะคะ เชฟแม่ลูกล้างมือหรือยังคะ
ล้างแล้วค่ะ
ล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ ล้างเรียบร้อยแล้ว คนแป้งเลยค่ะ
ค่ะ
คนให้เข้ากันเลยนะคะ ค่ะ
ค่อยๆค่ะ
เสร็จแล้วก็เทน้ำเลยค่ะ ค่อยๆเทแล้วค่อยๆคนเรื่อยๆ
ต้องเลยนะคะเบบี้ไม่ต้องเท
ค่อยๆเทนะคะ แล้วคนไปเรื่อยๆนะคะ
เบบี้คะ เบบี้จับกระมังแม่ไปคนๆแป้งมันต้องมีคนๆนะคะ
ตอนนี้รู้สึกว่าแป้งจะเหลวนะคะ ทุกคน วิธีการแก้ก็คือใส่แป้งลงไปผสมให้แป้งแห้งขึ้นมานิดหนึ่งนะคะ เนี่ยค่ะ วิธีการแก้ของแป้งเหลวนะคะ เราจะโรยแป้งลงไปนะคะทำดิ นวดไปเรื่อยๆนะคะ นวดไปเลยค่ะ ค่ะ เชฟสองแม่ลูกขา นวดไปให้เนื้อเนียนเลยค่ะ นวดให้เป็นก้อนๆเลยนะคะ พอปั้นได้นะคะ นวดเลยค่ะ
เดี๋ยวนะคะอย่า
ค่ะ นวดไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวจะเสร็จแล้วนะคะ สองมือก็ได้เลย จะได้เสร็จเลยไว้
อยู่แล้วเขาไปทอดเองงง
ใช่แล้ว ถูกต้อง เสร็จแล้วค่ะ พอแล้วนะคะ เรามาปั้นแป้งกันเลยนะคะ เชฟลูกขา เสร็จแล้วนะคะ มาปั้นแป้งกันเลยนะคะ ค่ะ ตอนนี้ปั้นแป้งกันแล้วนะคะ สองแม่ลูกกำลังปั้นแป้งกันนะคะ ใส่เสื้อเหมือนกันเห็นไหมคะ ตอนนี้กำลังปั้นขนมนะคะ นี่ค่ะ แล้วเดี๋ยวมาดูวิธีการทอดกันนะคะ ตอนนี้กำลังปั้นขนมกันอยู่นะคะ เดี๋ยวไปทอดกันเลยนะคะ